เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้สนิทเข้าแล้วก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจจะไม่พลาดคอนเทนต์แรงๆวันนี้ก็อยู่กับเจ้ารถฟรี Alcolo Spear นะครับที่ได้จาก quest ทั้ง3 quest นั่นเองหลายๆคนก็น่าจะมีแล้วก็จะมาแต่งซิ่งกันนะครับตอนนี้อยู่กันในสนาม circuit เจอกับรถแข่ง900ถ้วยตัวแรงเลยทีเดียวนะครับ3รอบหันมาดูข้างหลังหน่อยโอ้โหเขาก็ตามมาแบบห่างๆอย่างห่วงๆมาที่โค้งสุดโหดตรงนี้โอ้โห โอเคครับตอนนี้กำลังนำได้สวยเลยทีเดียวแค่เครื่องเดิมนะครับนี่ยังไม่ได้แต่งเต็มสักนิดเดียวหลุดโค้งออกมาทางนี้ความแรง240บวก260ครับทุกคน282 2 300เลยเหรอโอ้โห เครื่องเดิมวิ่ง300ทุกคนครับมันก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยของดีคือไม่ต้องเสียเงินซื้อนะแค่ทำ quest ก็ได้มาแล้วนะวิธีการเนี่ยผมก็ทำลงไปในคลิปสั้นเรียบร้อยนะครับผมโอเคครับและตอนนี้คือรอบสุดท้ายแล้วโค้งนี้โอ้โหแหกเล็กน้อยนะครับผมโอ้เร็วครับเร็วขึ้นอีกเราต้องเร็วขึ้นอีกนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับและไม่ขึ้นข้อมูลอะไรแล้วนะฮะปรับเครื่องเดิมกับ900ด้วยนะครับเราจะไหวหรือไม่นะครับกดนิ้วพันเลยทีเดียวนะครับ900ถ้วยอยู่ไหนครับไม่รู้นะครับแล้วก็อู้หูเรียบร้อยครับทุกคนจบแล้วเป็นแลบเรา 36.6 นะฮะ900ถ้วยมาแล้วครับแล้วฟุ่มเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยนะครับ900ถ้วยสีเทานะครับแล้วก็คือ best lap ของเขา 36.5 best lap เขาดีกว่าเราอีกนะครับนี่แต่ว่า total time เราดีกว่าหน่อยเขาน่าจะชนนะอ่ะฮะทุกคนและนี่คือรูปในชีวิตจริงของเขานะครับเป็นเจ้า Apollo Aero นะครับ 1,000 แรงม้าเลยก็เหรอเป็น hypercar นะครับจาก Gumpert Apollo Aero นั่นเองนะซึ่งสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว A แบบนี้นะครับเหมือน Turn A นะแต่ Turn A มันจะคว่ำใช่ไหมอันนั้นกันดั้มนะอันนี้รูปเบอร์นะมันไม่โหลดนะครับอันนี้ด้านท้ายนะครับอันนี้จะชัดหน่อยนะครับล้อนี่สวยมากนะครับปั๊มเบรกสีแดงและเวลาเปิดฝาหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่เจ้าคันขาวขาวดำๆตรงนี้เป็น Gumpert Apollo นะครับอันนี้เรารีวิววันนี้ก็คือ Apollo Aero นะครับคันนี้นะสวยมากนะครับผมก็คือได้จากกิจกรรมนี้นั่นเองนะ Limited Car Challenge นะครับกำลังจะจบแล้วด้วยก็มี3 quest นะครับผมแบบนี้เลยขับรถคลาส2ขึ้นให้เกิน180 ไมล์ per hour แล้วก็ทำสีเงารถคลาส2ขึ้นไป5คันแล้วก็ขับสนามวงกลมอ่ะสนามวงรีอ่ะนะครับ40 รอบนั่นเองก็จะได้ Alcolo Spear หรือ Apollo Aero สุดเท่คันนี้นั่นเองนะครับผมเปิดไฟให้ดูตอนกลางคืนแบบนี้อยู่กันในสนาม circuit วงรีก็เท่กันเลยทีเดียวแล้วก็ดูซิ่งมากเลยนะครับมากับสีส้มดำนะครับตอนนี้มันยังมืดอยู่เดี๋ยวจะทำสีเงาด้วยนะน่าจะสวยงามเลยอ่ะก็เดี๋ยวขอแต่งเครื่องก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเป็น race upgrade อีก1,400,000นะครับอันนี้แค่เครื่องนะครับผมแล้วก็ลง drag ไปด้วยแล้วก็จัดเลยเทอร์โบอีก800,000นะครับยางก็ต้องเป็น race tire นะครับเบรกก็ต้องเป็น race brake 700,000 drivetrain ก็ต้องเป็นเอาได้30,000นะครับทุกคนมาดูกันครับเรากับเขาใครจะแรงกว่ากันแต่งเต็มแล้วเรียบร้อยก็เจอกับ GT86 แล้วก็ Ninja H2 แล้วก็ Land Rover งั้นเหรอคันสุดท้ายนั้นโอ้โหเราพุ่งออกมาแบบสุดๆนะครับทุกคนความแรงใน drag ของเขาที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะและคิดว่าเราจะคือที่1แน่นอนนะทุกคนตอนนี้เข้าธงไปแล้วครับ10 10.080 วินาทีนะครับโอ้โหแล้วพุ่งหลุดออกมาเลยแรงมากครับทุกคนเอาชนะเจ้า GT86 ได้นะฮะนี่ครับเวลาบนบอร์ดนะครับ 10.1 10.9 แล้วก็ 11.6 นะครับโอ้โหที่ 4 ก็ 25.9 เลยทีเดียวนะอ่ะฮะรอบนี้มาเจอกับ Aston Martin นะครับ Aston Valkyrie เอ้ยไม่ใช่ Aston Martin แหละแล้วก็ Ninja H2 นะครับพุ่งออกมาก็เป็นเราอีกครั้งครับทุกคนเรานี่มันแรงจริงๆเลยนะ Alvaro Aero นะครับสีส้มอย่างกับแม็กลาเรนแต่ไม่ใช่นะครับทุกคนมันคืออัลวาโรแล้วโอ้โหจัดที่ 1 ไปครั้งครับมาต่อกันอีกสัก run นะครับผมรอบนี้ก็มี Aston มีรถ900ถ้วยนะครับโอ้ยแล้วเราเก็บหมดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยที่ 1 ตลอดการตลอดปุยอาเปโลเอโรพุ่งมา350 370 380โอ้โหที่ 1 อีกครั้งฮะแม่รถเขาแรงจริงๆเลยนะครับเนี่ยใครจะเอามาเอาเราลงครับตอนนี้นะครับแล้วมีลาเฟอร์รารี่มาคันหนึ่งสีเงาวาร์ปนะครับมาจัดกันหน่อยนะครับกับอาเปโล hypercar ตึงๆ900ถ้วยแล้วก็ชนะนะครับมารอบนี้ลาเฟอร์รารี่สีเงาวิบวับออกตัวมาพุ่งมาครับบูน200บวกมุมมองภายในเกิดชนเกาะกลางเลี้ยวหลบมาได้นะครับและนี่คือมุมมอง dashboard สวยงามของเขาแล้วเข้าเส้นชัยไปที่ 10.397 วินาทีนะครับแรงจริงๆครับผมเอาละฮะเราก็มาแต่งความสวยงามของเขากันต่อเลยแล้วกันนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยแต่งเต็มไปแล้วแล้วก็แข่งเล็กน้อยไปแล้วด้วยนะครับก็โอ้สปริงมันเป็นเอสตาโลมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเหลือแต่งล้อนะครับผมซึ่งล้อเดิมเขาเนี่ยก็สวยแล้วนะฮะเราจะใช้เป็นล้อซิ่งแบบไหนดีล่ะล้อซิ่งของเขามันก็ดูเฟี้ยวแล้วนะผมหรือจะดูเป็น B002 แบบนี้นะครับ C001 นี่ก็ใช้บ่อยเลยทีเดียวครับ C002 นะครับอันนี้ครับรถแนวรถซิ่งนะนี่ก็เท่นะฮะแล้วก็สีเนี่ยให้มีความเงาสักระดับเบอร์ 5 แล้วกันนะทุกคนครับเอ้ยเบอร์ 4 ดีกว่านะเบอร์ 3 ก็ดีนะเบอร์ 4 แล้วกันนะแล้วอะไรกันครับเนี่ย <laughs> ทำไมมีรถมาชนเราล่ะโอ้ยสีเงานะสี gloss นะครับผมวิบวับลองดูเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวประมาณนี้นะครับโอ้สีเขียวก็สวยว่ะเฮ้ยสีเขียวแม่งเงาเฟี้ยวอะครับทุกคนนะข้างในสีแดงด้วยนะครับล้อก็คิดว่าน่าจะเอาสีดำอะครับทุกคนนี่ดูดันเลยทีเดียวโว้สีเขียวล้อดำโอ้สีเขียวเงาด้วยนะดูดันสุดๆโอ้โหแล้วก็ภายในก็เป็นดำแดงนะครับผมให้อารมณ์ประมาณนี้นะครับแต่สีส้มก็เฟี้ยวแล้วนะดำส้มนะครับอ่ะฮะนี่เป็นดำส้มแล้วก็ปั๊มน้ำเงินนะครับผมแล้วนี่ก็คือสีแดงอันนี้นะทุกคนที่ผมคลิกอยู่นะแต่มันเงาระดับ4นะแต่สีมันออกมาแบบเหลือบๆม่วงๆยังไงไม่รู้นะมันดูม่วงๆนะครับผมแล้วก็ล้อดำนะครับอันนี้เป็นสีแดงโทนนี้บ้างนะครับอันนี้ออกชมพูเฉยแล้วถ้าสีดำเราลองดูสีดำนะครับโอ้สีดำเงามันจะออกแนวโครมนะเท่ดีนะที่เขา add เพิ่ม gloss ความเงาเข้ามานะครับผมอันนี้ให้ดูเป็นสีไทเทสีพรีเมียมนะครับผมก็ออกม่วงๆนะครับเนี่ยเห็นนะครับเห็นอยู่นะลองดูเป็นสีเขียวมะนาวนะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับลองดูน้ำเงินบ้างน้ำเงินก็สวยนะอันจริงแล้วนะครับน้ำเงินเงานะครับเท่เท่เท่และนี่ก็เป็นภายในน้ำเงินเข้มๆนะครับน้ำเงินหมดเลยแล้วตัวรถก็น้ำเงินด้วยนะปั๊มก็น้ำเงินด้วยโอ้ ผมว่าอันนี้น่าจะโดนเราแล้วล่ะนะครับผมน่าจะสวยดีอะเดี๋ยวลองขับหน่อยดิโอ้ลองขับแบบวิบวับก่อนนะโอ้ หมุนโชว์หน่อยเท่จัดนะครับล้อซิ่งนะไม่ใช่ล้อเดิมนะคิดยังไงกับล้อซิ่งล้อเดิมดีกว่าไหมลองใส่ล้อเดิมก่อนนะ Original Install มาล้อเดิมก็สวยแล้วครับทุกคนดูซิ่งกว่ากันเยอะแล้วก็ปั๊มน้ำเงินรถน้ำเงินล้อดำอ่ะแต่งทรงนี้แล้วกันโว้ยแล้วพุ่งออกมาได้ด้วยเหรอเอาฮะมาอยู่กันในสนาม Endurance กันหน่อยครับอุ้ยซูมผิดรถคันนี้มันไม่มีมุมมองที่จะดูภายในได้แบบเหมือน F1 นะครับไม่ต้องซูมนะครับต้องใช้มุมมองประมาณนี้แหละก็มากับสนามนี้หน่อยนะว่าอือหือจะชนแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะก็ชนนะแล้วก็พุ่งออกมาจะเลี้ยวแล้วเป็นไงไม่ใช่จะชนดิจะต้องเลี้ยวดิพุ่งขึ้นสะพานมาแล้วอัดลงสะพานมา300บวกแล้วเลี้ยวดีแล้วเลี้ยวนี้อีกครั้งโห เอาเรื่องว่ะสีเงาชอบอยู่นะเท่ดีนะฮะและเลี้ยวโค้ง section ที่สุดท้ายนี้โอ้โห ทุกคนมันแรงนะอ่ะมาดูโค้งนี้กันหน่อยแล้วกันนะ ว้าวเริ่มเข้ามือนะ โค้งมันเริ่มเข้ามืออ่ะเดี๋ยวดูโค้งนี้เว้ยชนเฉยเดี๋ยวให้ดูโค้งข้างหน้านี้ของแท้ของแท้วูมโอ้ยชนอีกแล้วเอาเป็นว่าขอเข้าเส้นชัยได้ก็พอนะ <laughs> ตอนนี้นะรู้สึกจะของแท้จะชนตลอดเวลาเลยนะครับนี่อย่างเป็นแลบคงไม่ใช่นะทุกคนแล้วเข้าเส้นชัยเรียบร้อย 42.1 โอ้โห เวลายังไม่ค่อยดีนะเวลามันดีได้กว่านี้นะผมชนเยอะเองนะครับทุกคนครับแล้วก็จบกันไปตามนี้เลยนะครับผมก็อยู่กันใน street สักหน่อยแล้วกันนะเจอกับรถเริ่มต้นแล้วก็รถเปิดประทุน something นะน่าจะเป็นรถซิ่งอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหกำลังเข้าเส้นชัยแล้วโหเข้าไปแล้วนะครับด้วยความรวดเร็วเลยเพราะว่ามันสนับมันสั้นแล้วขึ้นบินมา 6.711 วินะครับมาต่อกันที่สนาม Mountain นะครับรู้สึกว่าผู้เข้าแข่งขันก็จะ มีอยู่3คันนะครับมีรถที่ได้จากกิจกรรมหาชิ้นส่วนคันหนึ่งนะครับผมเป็น Daytona นะครับเป็น Shelby Daytona แล้วก็มี Bugatti คันหนึ่งโอเคแล้วก็มีเราเป็น Apollo Aero นั่นเองนะฮะกับสนาม Mountain เองฮะโอเคเราจะหลุดโค้งตกเขาหรือไม่เดี๋ยวรู้เรื่องนะผมพุ่งออกมาตอนนี้เราก็ยังนำบูกาตี้อยู่หูเป็นไปได้ไงอะทุกคนดูความพุ่งของเขาดิมันแรงจริงๆนะ acceleration เนี่ย top speed เนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ acceleration เนี่ยคือมันฟุ่มฟุ่มฟุ่มจริงแล้ว climb hill ตรงนี้บูนเราคือเรียวสึเกะนะครับใน Initial D เขาก็คือผู้แข่งที่แบบว่าเน้น climb hill นะครับแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับและทาคุมิเขาจะเน้นเป็น downhill นะฮะก็คืออัดลงเขานะครับตอนนี้เรากลายเป็นทาคุมิจากเรียวสเกะเป็นทาคุมินะครับอัดลงเขา downhill นะครับตอนนี้แล้วเมื่อกี้เสียหลักโชว์ด้วยนะครับผมลื่นจัดบรรยากาศตอนนี้ก็คือตอนกลางวันให้ดูความฉ่ำของรถได้เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะพุ่งเหินเลยออกไปตอนนี้พุ่งออกมาบูหูเบรกเบรกเบรกอีกโอ้เก็บ checkpoint มาได้แล้วตรงยาวที่ซ้ายเบิดแล้วลงเข้าไปลงเข้าไปอีก เลี้ยวหน่อยโอเคและนี่คือเส้นชัยอ่ะ best lap 1.18.9 นะครับผม แล้วก็จบตามนี้นะฮะเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับกำลังจะเข้าเส้นชัยเร็วๆนี้อ๋อที่ 2 นี่คือบูกัตตี้งั้นเหรอนะครับเป็นบูกัตตี้ตัวนี้นะครับอ่ะจบกันครบแล้วที่ 3 ก็จะเป็นเจลบี้เดโทนานั่นเองคันเท่เลยคันนี้นะครับผมแล้วต่อกันที่สนามวงลีเลยนะครับรถมีคร่าวๆประมาณนี้เอาสัก 6 รอบแล้วกันนะกำลังดี แต่ว่าส่วนใหญ่จะโหวต10 <laughs> โอเค 10 ก็ 10 6 รอบมันกลางๆเครื่องกลางโอเคมันน้อยไปนะเออจัดเต็มไปเลยนะ 10 10 นะครับโอ้โหมี Funny Car คันนี้คือตัวแรงนะแรงพอๆกับ Top Fuel แล้วมีปากานี่มีเดเอ้ยเรียกอะไรดีวะรถ IndyCar เออคันส้มนะครับเป็นแนวแบบรถ F1 นะครับแล้วตอนนี้เราโดนเสียบไปหมดแล้วข้างหลังเรารถอะไรอ่ะรุ่นเดียวกับเราเหรอสีเหลืองดูไม่ทัน ตอนนี้เราคือที่ 4 แล้วมีที่ 5 อีกคันหนึ่งจะจอดดูไหมล่ะนะครับผม <laughs> น่าจะโดนน็อกรอบนะครับ เพราะว่า 10 รอบค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียวแล้ว เราก็ IndyCar แล้วมีรถชนตรงนั้น เอ้ย funny car ชนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ 3 ซูมเข้ามาหน่อย โอเคเกาะรัดกำแพงมาเรา IndyCar แล้วรถสีเหลืองเหมือนรุ่นเดียวกับเราเลยนะคันเมื่อกี้นะที่จอดอยู่แล้ว funny car แซงไปนู่นแล้ว แล้วก็ไม่ขึ้นข้อมูลอะไรแล้วหายเรียบร้อยแล้วครับณบัดนี้ตอนนี้เกียร์7ความแรง 380 อันนี้รถรุ่นเดียวกับเราสีเหลืองนะครับที่ขับมาเป็นที่สุดท้ายนะครับ top speed เราคือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ทุกคนจะต้องดูแป๊บหนึ่งนะ top speed เราคือ 410 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคนโหแรงเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้เรากำลังตามรถส้มคันหน้าแล้วกันนะ ผมจะตามทันหรือไม่นะครับรถส้มคันนั้นนะฮะแล้ววิ่แล้วไม่ทันนะทุกคนเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหเราจบไปที่ 3 ครับผม 16.8 วินะฮะเวลาก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนมาต่อกันที่ circuit แล้วกันนะ 3 รอบรถก็มีตามนี้ go ปูนดรูนเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวกดขึ้นมาแล้วก็อืดกินลมคมกริบเลยกินลมกันเหรอกินโค้งนะครับผมโคโกโกโกอืดวุดโอ้โหเลี้ยวนี่แบบถ้าปล่อยคันเร่งแล้วเลี้ยวมันจะเลี้ยวแบบหัวมันจะแบบไปไวมากเลยนะครับทุกคนมันจะเลี้ยวแบบฟุบเลยอาจจะชนได้ 3 รอบนะครับกับสนาม circuit ตอนนี้เราอยู่ที่2นะครับกำลังมีคนกำลังจะแซงเราโอ้โหโคตรแรงนะครับเป็น F1 นะครับทุกคนนะครับสีแดงนะรถเราสีน้ำเงินจะเอาไหวไหมจะตามทันไหมไม่รู้นะครับผมมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมนะน่าจะเป็นคู่ดุเดือดเย้ยโอเค อุ้ยเขาชนเล็กน้อยฮะไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับน่าจะขึ้นธงเหลืองแล้วล่ะชนซะขนาดนั้นอ่ะตรงยาวนะครับรอบนี้น่าจะอ้าวจบแล้วเหรอผมคิดว่า ยังไม่จบนะครับเนี่ยจบแล้ว best lap 32.2 นะฮะ total time 1นาที40วิเวลาก็ตามนี้เลยนะ3คนนะเหลือในสนามอีก1คนอ่ะก็จบกันทุกคนทุกคันนะครับสุดมากนะครับไม่มี DNF หรือว่า This not finish แจ่มสุดเอาละครับก็จะเป็นสนามสุดท้ายนะครับสนามนี้นะมาปิดกันที่สนาม Endurance นะครับ1รอบนะครับรถแข่งก็จะมีตามนี้เลยนะอ่ะเหลือ2คันเฉยลงไม่ทัน2คน take ที่2 action อ่ะเมื่อกี้ลงไม่ครบก็เลยตัดเอาใหม่นะครับทุกคนรอบนี้ลงกันครบและ4คันนะครับผม3 2 1อ่ะมาดูกันหน่อยนะจริงจังเกมมิ่งนะครับ go เรียบร้อยครับทุกคนกับ1รอบสนาม Endurance นะครับก็ใส่เพลงนะครับทุกคนเมื่อกี้แบบว่าไม่ได้แพร่มอะไรเลยนะครับผมก็เวลาก็ตามนี้เลยนะครับจี้กันมาติดๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเอาละฮะขอบินโชว์ซะหน่อยไม่ได้บินมานานนะครับผมโอ้โห front flip ก็มานะแล้วก็ขอเด้งๆข้างหน้า Car Factory หน่อยนี่โคตรแรงนะครับผมแล้วก็เด้งทางนี้รันเวย์ฮะแล้วก็เด้งทางนี้โอ้โห แล้วก็ drift ทางนี้หน่อยโอ้โหเครื่องบินใครเนี่ยแพงจริงเลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยแล้วก็จะไม่พลาดคอนเทนต์แรงๆของเราอีกแล้วก็ go to 15,000 sub แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนยูฮูบ๊ายบาย